สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Elon Make อีกครั้งอีกแล้ว และในวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Run Stop นะครับ อ่า เป็นเกมแนวง่ายๆที่ก๊อปทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ดิ เป็นเกมแนวง่ายๆที่มักจะก๊อปทุกอย่างที่เป็นกระแสนะครับ สร้างโดย Unity สาม ดี แล้วก็ generate มาไม่ค่อยดี ทำให้เครื่องผมแหลกตลอด ดูดิ โกกาเกโกโกกีโอ้ย ผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ผมเปิดไมค์นี่เนี่ย ไม่โลภมากนะครับ เลย เออ เออ โกกาเกโกโกกาโกกาจะอ่าโกกาเกโกโกกาโกกาอุ้ยโกกาเกโก ปังอะไรวะมันยังไม่ได้ไอ้พวกนี้มันยังไม่ไม่ทันได้ขยับเลยนะโกกาเกโกอะจุเลยฮะโกกาเกโกเฮ้ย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 ไม่น่าจะหมดแล้วโกกาเกโกอ่าอะไรครับท่านผู้ชมเกมนี้ก็เป็นแนว Squid Game แต่ว่าน่าจะมีแค่เล่นไลฟ์กินไลฟ์นะครับ โอ้เกมนี้เป็น สาม ดี ด้วย โอ้โห มัน จี ที เอ วี จำลองนี่ว่าเออเฮ้ยผมสามารถวิ่งไปได้ โอ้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 ยเหี้ยแค่ขยับนิดเดียวเองโดนเลยเหรอ วิ่งมาแล้ว ดูสิ ไม่มีเวลาให้ดูคนข้างหลังแล้ว นี่แน่โกกาโกโกกาโกกาอื้อโกกาเกโกโกกาโกกาอื้อโกกาเกโกโกกาโกการ้องเองแม่งเลยโกกาเกโกโกกาเกโกโกกาโกกาอื้อเฮ้ยได้ผลไหมท่านผู้ชมโกกาเกโก เฮ้ย ผมมาไกลแล้ว เชื่อท่านผู้ชมอีกหนึ่งนาที ผมแค่เอามือไปจิ้มโดนจอยสติ๊กจอยสติ๊กมันเล็กเกินไปว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอาเอาเอา วู้ฮู้ย เชี่ยมันมัน ศพแม่ง มาสะกิดผมอะแล้วมันเซอะ โกกาเกโกไอ้เหี้ยจอสติ๊ก โกกาเกโกโกกาโกกาอึ เอา ขอร้องยี่สิบวิ วุ้จุ๊บ yes ชนะแล้วเว้ยท่านผู้ชม เอาเอา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะผมกดกดเน็กไว้รู้ว่าตายเลยอะ